จุดธูปก่อน ลงควนจักหน่อยโบนโบนโบน เปียดทั้งไม้ทั้งเงียเก่าเด้อบ่มีตัวต่อเบิ่งหัวน้ำหวานเพิ่นดูบ่นี่เว้ย โอ้ยหั่งนี่ครับ สวนน้ำหวานเพิ่นครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาไปหามิมถ้าเบิ่งกันครับถ้าเบิ่งผลงานกันว่า สิได้หรือบ่ได้ครับมื้อนี้ รอติดตามกันครับผมพามารอหามิม อยู่น้ำป่าน้ำไร่น้ำสวนเฮานี่แหละ บรรยากาศก็แดดฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาครับ นี่แหละครับ อุ้มนี่บ่เห็น ก็เลยรอรอมา พอแล้วครับพี่น้อง มิม เห็นบ่ หางมันหน่อยๆ พากันเห็นบ่ครับ เดี๋ยวไปเห็นบ่ นี่เราเอิ้นฮังมิ้ม เห็นบ่ครับ หอนไปซุนแตกปึ้มบัดนึง <laughs> เดี๋ยวต้องเอา เอาควนใส่มันก่อน วิธีเอา ก็ วิธีหาผึ้งของผมก็คือ ตอนแรกเราหาห้างก่อนครับถ้าพอห้างหนึ่งแล้วห้างสองห้างสามก็จะตามมาวิธีง่ายๆมันหันหัวไปทางใดเฮาย่างนำเลยครับ ผึ้ง บ่รู้ทางหัวทางใดทางหัวทางหางเฮาย่างไปทั้งสองทางแหละครับคันมันสี่ทางใดเฮาย่างนำเลย ที่มันขวางอยู่เนี่ยนะ หัวหรือหางเนี่ยเฮาย่างนำเลยอันนี้มันสี่ไปทางหุ่น ก็ พุ่นแล้วครับ เฮาก็ไปหาบางป่าทางหุ่นอีก บางห้างก็อยู่ไกลกันอยู่บางห้างก็อยู่ ไกลกัน แต่ว่าเกินบ่ไกลเกินกันครับบ่ไกลครับอันนี้มันสี่ทางกกทางหาง <laughs> สี่ทางหุ่น <laughs> เฮาก็ย่างเบิ่งทั้งสองทางแหละครับผม เดี๋ยวผมจุดไฟก่อน มื้อนี้ก็เอาง่ายๆบ่มีเปลือกเผา ผมเลยเอาธูป เอาควนล้นมันจากหน่อยเพราะไอ้ไรมันหยุบ อุปกรณ์เฮาก็ กรรไกรตัดกิ่ง ธูป พุ่นนะผมพกมาหมดเลย ทั้งเลื่อยทั้งมีด เต็มยามอยู่เนี่ย <laughs> จุดธูปก่อน ควนพร้อม ควนล้นเลยครับพี่น้อง ไล่พ่อไว้มันหยุบ ตัวนี้ข้างหน่อยจะมีหนาวบ่ โอ้ควนล้นมันจักหน่อย ว่าอะไรมันหยุบ โอ้แต่ว่านี่อยู่งาแห้งงาน้ำลงควนจักหน่อย อายุโยมต่ำเอาง่ายๆ มันเป็นห้างมิ่มโอ้ย พวกห้างแม่มเนาะนี่น้อยน้อยกว่าห้างมิ่มอีก <laughs> แต่ว่าน้ำหวานเต็มดีอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยงามัน เอาออกมาได้เลย งาแห้ง เคลียร์แมวออกจากหน่อย ทีนี้ผมก็ วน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  ผู้เฒ่าผู้แก่บอกมาเนาะวนวน เคลียร์แม่นดอก เวียดทั้งไม้ทั้งเงียเก่าเด้อ ผู้เฒ่าคนสอนมาอีกอะเขาก็เอาเฮ็ดเว้าตามเพิ่น วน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  วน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  เพิ่นก็สิคุมกินน้ำหวานนี่บัดนี้เฮาบ่เฮาบ่ต้องหางเพิ่นแล้ว วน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  อันนี้สงสัยเป็นหางแม่มครับผม เพราะมันน้อยครับ <laughs> บ่มีตัว ต่อเบิ่งหัวน้ำหวานเพิ่นดูบัดนี้เว้ย น้ำหวานเต็ม คุณนะครับพี่น้องทั้งเทิงนี่แม่นหมดดินี่ นี่น้ำหวานนี่เต็มหมดเลยนี่ เนี่ย เข้ามาในป่าเราพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ย่างน้ำ พอแล้วครับ บ่รู้ว่าเห็นบ่ เดี๋ยวผมซูมไปเบิ่ง นี่ครับ ข้างบนก็อยู่สูงอยู่ ก็อยู่สูงอยู่ครับ แต่ว่าหัน มีมารผจญ มดแดงครับพี่น้อง <laughs> เออเป็นหยังมีมันอยู่ข้างมดแดงปกติผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ แต่เก่ามันอยู่บ่อยู่ใกล้มดแดงนี่ครับ พอมดแดงอย่าไปจ่อรังมัน มันตอดมดแดงมาเลยเนาะมดแดงมันตัวน้อยมดแดงอย่าไปเจาะรังไปกินไข่มันกินลูกมัน ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ อยู่กับมดแดง บ้านผมเอิ้นหางมิ่มนะครับ มันอยู่ห้างน้อยบ่แม่นหางผึ้ง นี่คือหางมิ่ม โบนโบนโบน เปียดหางไม้หางเดียวเก่าเด้อ เอาก็ควรถูบล้นจักหน่อย เพราะอะไรเพิ่นยุบ นี่ครับหลังจากตัดลงมาแล้ว แม่เพิ่นก็ยังอยู่ดีอยู่ คือเพิ่น บ่ยอมถิ่มฮังเพิ่นได้ง่าย นี่แหละบ้านฮังมิ้มฮังบ่ใหญ่ ตกแล้ว น้ำหวานมาถอยดอกเพิ่นเป็นห่วงลูกเพิ่นพี่ หลังจากที่ผมตัดลงมาแล้วก็ เอาแม่มันออก น้ำหวานเต็มดีดีพี่น้อง แต่ว่าก็ บ่เต็ม เอาง่ายเกินห้าสิบอ่ะ จัก สามลังเพิ่นละสมกับฮังเพิ่นละฮังเพิ่นน้อย <laughs> นี่เพิ่นออกใหม่นี่ ตัวน้อย นี่คือแม่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็บินเพิ่น คือเพิ่นตกพื้นแล้ว โบนโบนโบน เปลี่ยนฮังใหม่ฮังเหี่ยวเก่าเด้อ เพิ่นก็มาคุม หาฮังเพิ่นนี่เก่า หลังจากที่เราย่างนำเนาะพี่น้อง ที่ผมว่าน่ะตอนแรกเขาต้องซุ่มหาฮังก่อน ถ้าพอฮังใดฮังหนึ่งแล้ว เขาย่างนำเลยครับ ย่างเบิ่งถึงทางหัวทางท้ายเดี๋ยวมันสีทางใดอ่ะเบิ่งเวลาเบิ่งฮังเพิ่นสีทางใดเขาก็ย่างนำเลยครับ ผมก็ย่างนำมาไอ้ตัดทางล่างแล้ว มาก็มาพออยู่โพ้นคอย แต่ว่าฮังนี่เพิ่นอยู่สูงครับผม พูนพี่น้องเห็นบ่ อยู่แปรปลาย เนี่ยครับดำๆอยู่นี่ นี่นี่อยู่ซื่อกลางกล้องนี่ นี่แหละครับ แต่ว่าฮังนี้ก็ มีมดแดงคือเก่าแหละครับพี่น้อง โอ้รู้เพิ่นอยู่ก่อนมดแดงเพิ่งมาอยู่เลยจังไดบ่รู้ แต่ว่าอยู่สูงอยู่ อยู่โพนคอย ต้นคอยซอยฟันแข็งแห้งว่าซั่นว่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเอาแล้วผมจะถ่ายเบิ่งใหม่ครับผม เนี่ยครับขึ้นมาข้างบนแล้ว ห้างเพิ่นใหญ่อยู่ตัว โบนโบนโบน ไปทางไม้ทางเหี่ยเก่าเด้อ โอ้ยน้ำหวานเต็มดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ยหั่งนี่ครับ สวรรค์น้ำหวานเพิ่นครับ หั่งยาวใหญ่ น้ำหวานเต็มเปี้ย ทุกช่องเลยครับ ลองดูพุ่นนะ แต่ว่าห้างเพิ่น <laughs> หย่อนมันเอายากครับอุปสรรค ผมต้องปีนหอยต้องแต่งเอา พุ่น ห้างคนข้างอยู่เทิงพุ่นเดี๋ยวจะต่อยเอา ห้างคนขาดเลยครับ แต่ว่ากำลังเห็ดไม้ลูกงามๆเลย <laughs> ผมลงมาแล้ว <laughs> แต่ว่าสวรรค์น้ำครับหัวน้ำบื้อคัก